ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณ แวะชมและดูคลิปนี้ให้จบ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่อาศัยตอนนี้ บอกท่านว่าวันนี้ขออนุญาตให้พี่หมอน้ำหวาน เปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีให้สำหรับทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ และไพ่จะดึงดูดคนที่พลังงานตรงกันเท่านั้นนะคะ พี่หมอบอกแบบนี้ก่อนว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้น ตั้งใจดูและดูให้จบนะ มาดูกันว่าดวงของคุณในช่วงนี้เร็วๆนี้ สามวัน ห้าวัน เจ็ด วันนี้ จะเป็นอย่างไรนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นเปิดกันสดๆเลยนะ มาดูกัน ให้ใบแรก หนึ่ง สอง สามแต่แน่นๆแน่นๆปุ๊บ ว้าวเก้าเหรียญ สามวันห้าวันเจ็ดวันนี้คุณได้เงินอย่างแน่นอน คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่บางคนหลักแสนบางคนหลักล้าน อยู่ที่พื้นฐานดวง บางคนสำหรับบางคนบอกเงินหมื่นก็เยอะสำหรับหนูแล้ว ได้เงินหมื่นหมื่นไปปลายหมื่นต้นๆแล้วแต่พื้นฐานดวงของแต่ละคน แต่บอกเลยว่าได้หยิบจับเงินล้านแน่นอนถ้าใครคาดหวังเงินใหญ่ หรือพื้นฐานดวงใครแค่หมื่นหนึ่งก็ได้จับเงินหมื่นเงินแสนอย่างแน่นอน เลขทะเบียนรถให้โชคภายใน สองสาม วันนี้ จะมีโชคจากแม่ย่านางเห็นป่ะยานพาหนะขึ้นมาเหรียญเก้าเหรียญบุรุษเดินแล้วช่วงนี้หมายถึงดวงอุปถัมภ์แฟนคน support คนแดนไกลแฟนจากแดนไกลตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ ว้าวมากๆเงินได้รับเงินอย่างแน่นอน มาดูใบที่สองกัน ว้าว Temperance ชีวิตของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนงานดีขึ้น เงินดีขึ้น ความรักดีขึ้น เป็นการปรับเปลี่ยนนะ ไม่ได้หมายถึงว่าเปลี่ยน แต่ชีวิตกำลังเป็นช่วงที่พีคกำลังมีการเปลี่ยนแปลงจากที่ผ่านมาถ้าเจออะไรแย่ก็จะดีขึ้น จากที่ผ่านมาถ้าดีอยู่แล้ว มันก็จะดียิ่งขึ้นไปเออ Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วว้าวมากๆในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก ถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนบางคนปรับเปลี่ยนเรื่องตำแหน่งหน้าที่ทางการงาน บางคนแฟนดีอยู่แล้ว แฟนใจร้อนวู่วามก็ใจเย็นขึ้นดีกับเรามากขึ้นมีของขวัญให้เราเอาใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะการเงินจากที่มันติดขัดมันก็ลื่นมือขึ้นจะใช้จ่ายได้สบายมากขึ้นอะไรประมาณนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไพ่ Temperance นะโอเคตอนนี้มาดูใบที่สามกันหลับตาหลับตาปุ๊บ ว้าวใบที่สามขึ้นไปสี่เหรียญสี่เหรียญหมายถึงการวางแผนเก็บเงินอยากจ่ายเงินอยากซื้อของชิ้นใหญ่อยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ทางคุณจะได้ซื้อในเร็วนี้เป็นเป้าหมายเป้าหมายที่มันเป็นเป้าหมายอีกวันข้างหน้าอาจจะปลายปีสองสามเดือนข้างหน้าคุณจะได้ทำจะสำเร็จแต่ไพ่ออกมาให้ก่อน นะว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้และคุณคิดณวันนี้มันจะสำเร็จมันจะเกิดผลกับคุณจริงนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็เปิดให้สามใบจะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้เท่านั้นแล้วก็ชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่าพลังงานดีดีรับคำทำนายแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนยินดีที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ